โยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.kd ไว้ด้วยครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมสยองขวัญอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับ มันเป็นป่าสยองขวัญนั่นเองนะครับ เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ซึ่งมันจะหาค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันดีกว่า วันนี้มันชิลๆมากเลยนะ นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายจะต้องนั่งอยู่บนนี้ โอ้โหชิลมาก ฉันมาเที่ยวคนเดียว ฉันโสด ฉันไม่มีแฟนให้ตายสิ เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามัน เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ my god ฉันร่วง <gasps> โลนแตกเลย ไอ้บ้านั่น มันมีบางสิ่งบางอย่างที่นี่ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าอันน่ากลัวนั่น แต่ฉันยังไม่เห็นเลยว่า เสียงฝีเท้านั่น มันคืออะไรวะ ฮะ อะไรวะ อะไรมาทำผมอะ นู่น ตัวสูงยาวใหญ่ที่นั่น มันคือผีต้นไม้ มันไม่ใช่ Siren Head นะ มันคนละสายพันธุ์เลยแหละ มันเป็นตัวที่สูงมากๆเลยนะ ตัวใหญ่กว่า Siren Head อีก คุณได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนั่นไหม ให้ตายเถอะพระเจ้า ผมขอดูก่อนว่าตรงนี้มันสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า เอ๊ะ แกะได้ปะเนี่ย ขอลดเสียงนิดหนึ่งนะครับ แกะ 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 เอ้าทำไมแกะไม่ได้อะมึงใช้มือไม่ได้เหรอ เนี่ย อุ้ยได้อยู่ ได้ครับ เอามืองัดก็ได้นี่หว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ชะแลงปะเนี่ย โอ้ย เปิดได้ด้วยว่ะ เฮ้ย มีคันโยกตรงนี้ด้วยนี่ จับได้ไหมนะ ขอดูก่อนแล้วกัน มันเหมือนกับว่า มันน่าจะเป็นในนี้ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย นี่ไม่มีแผนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ มีแผนที่ด้วยครับ ระบุตำแหน่งว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่ ให้ตายดิ้นดิวะ มันเป็น quest นะ พวกเนี้ยมันเป็น quest แน่ อันดับแรกเลย เจ้าบ้านั่นมันกำลังจะมุ่งหน้ามาที่นี่ ฉันต้องวิ่งไปก่อนแล้วกัน มาดูก่อนว่าตรงนี้มันคืออะไร มันน่าจะเป็นคันโยก ที่ทำให้เจ้าตัวนั่นมันหมุนได้ แต่ตอนนี้มันยังหมุนไม่ได้ มันหายไป ไอ้บ้านั่น มันอยู่ที่นั่น ฉันต้องเดินอ้อมเขาไป ให้ตายดิ้นดิ ฉันรู้สึกว่าการท่องเที่ยวคนเดียวของฉันมันไม่ work เอาซะเลย เอ๊ะฉันต้องไปที่ไหนนะ ไอ้บ้านั่นมันอยู่ที่นู่น ตัวมันใหญ่สูง ยาว ล่ำ เอามาย่างนี่กินได้ทั้งอำเภอเลยนะ มันเหมือนตั๊กแตนผสมกิ้งก่า ดูก้างมันสิ มันคือตั๊กแตนตำข้าว ผสมกับกิ้งก่า แล้วเราจะเอามันมาบด เพื่อจะเอามาทำไส้อั่วกิ้งก่าผสมตั๊กแตน ฟังแล้วเนี่ย น่ากินเอาชะมัดยากเลยไอ้บ้าเอ้ยฉันต้องไปล่ามันซะอุ๊ยเชี่ยแล้ว มันอยู่ตรงนี้เองอะ มันเป็นตั๊กแตน บวก กิ้งก่าบวกกิ่งไม้ เพราะว่ากิ้งก่ากับตั๊กแตนเนี่ยมันอยู่ตามกิ่งไม้ใช่ ตั๊กแตนอาจจะอยู่ตามหญ้าก็จริงแต่ส่วนใหญ่อะผมเห็นมันชอบเกาะตามกิ่งไม้เวลาที่มันกำลังนอนอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสันนิษฐานได้เลยครับ มันผสมผสานกันระหว่างตั๊กแตนกับกิ้งก่า แล้วก็มีกลิ่นอายของต้นไม้ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเก็บน้ำมันไปทำอะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เจ้าบ้านั่นดูดิ มันเดินอยู่นั่น ผมต้องอ้อมเดี๋ยวนะ ใกล้ๆที่นี่ โอ้โหมันเห็นได้นะเนี่ย แถวนี้มีบ้านปะวะ ข้างล่างนั่นมีที่ไปด้วยเว้ย บรรยากาศเกมนี่เอาเรื่องอยู่นะ มันอาจจะไม่ได้มืดสลัวน่ากลัว แต่ว่ามันมี monster ที่ตัวใหญ่มากๆ ผมต้องหาบ้านอีกสักหลังหนึ่ง ตรงนี้ตรงข้างหน้านั่นมันน่าจะมีบ้านปะดูดิ มันมี ในแผนที่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ คงไม่เห็นหรอกมั้ง เพราะว่า ผมปรับหน้าจอให้มันกระชับครับท่านผู้ชม เพราะว่าการลงคลิป YouTube เนี่ย ในวิดีโอนะ มันต้องลง 16:9 ไง มันเหมาะสำหรับลง YouTube ไอ้บ้า หมอยใครเนี่ย โอ๊ยไม่ใช่ดิ สาหร่าย เต็มเลย มันขึ้น ฉันเข้าไปในนี้ไม่ได้อะ ให้ตายดิ ตรงนั่นมันมีกองไฟอยู่ ฉันต้องไปหาดูก่อน ว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉันควรใช้ก็ได้นะ ให้ตายดิ มีอะไรเก็บได้บ้างวะ เศษไม้ ถามจริงมึงอยู่บนกองไฟไม่ร้อนเหรอ ดูดิ เผาตูดเลยนะ โอ้โห easy จัดอยู่ในกองเพลิง นี่ตกนรกนี่ไม่จำเป็นต้องกลัวไฟแล้วเนี่ย เอ๊ะตรงไหนวะ ตรงนี้ครับ แสดงว่าเจ้าตัวไฟเนี่ยเอาไปเผาเจ้าตัว สาหร่ายได้นะเนี่ย มันคือตะไคร่ นี่ไง ทิ้งซะเลย อูรอบวางเพลิงแม่ง เอ้ย เรียบร้อย อันนี้มีอะไรวะ ขอดูก่อนครับ ป้าบเขาให้ เอ๊ะ ผมอยากได้ห้องแคสเกมงี้จังเลยอ่ะ ดูดิ กว้าง ทำแบบให้มิดชิดเลยนะ ผมจะได้กรี๊ดดังๆเลยที่ไม่มีคนด่า เฮ้ย หยิบได้นี่ ขโมยแม่งเลย ข้างหน้านั่นมันมีบ้านอยู่นะ ไอ้บ้านนั่นอยู่ไหนวะ อยู่นู่นครับ เหมือนแม่งกำลังมุ่งหน้ามาตรงนี้นะ ของแท้ปะเนี่ย อย่าเพิ่งมานะ กลัว ตัวใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้ว โว้ ผมวิ่งไม่ทันครับเมื่อกี้ผมจะวิ่งเข้าประตูไง ป้า มันตามผมมาแล้ว โอ้โห ดูตีนมัน โอ้โห สุดยอดอ่ะ อุ้ย ไม่มีไข่เหมือน Siren Head เลยเว้ย ไอ้บ้า ตัวใหญ่เกินปุยปุมปุ้ย ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ผมก็ว่าอยู่ผมพูดอะไรเนี่ย ให้ตายดิน ไม่กอด อ้อมกลับมาแล้วเว้ย วิ่งเลย ปึ๊บ จู บุย ตัวมึงใหญ่มากอ่ะ สุดยอดจริงๆ หม่ำหม่ำกู๊ดบอยเลยนะเนี่ย ที่นี่คืออะไรวะ มีอะไรในนี้ไหมนะ ไม่มีนะ ไม่มีอะไรที่ผมสามารถเก็บได้แล้วชา ที่นี่มันถูกทิ้งร้างไว้นี่ ให้ตายสิ แต่มีแค่เจ้าตัวชิงช้า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ชิงช้าดิ ไม่รู้อ่ะ ที่มันห้อยๆไปนั่นแหละ กระเช้าลอยฟ้า เออ มันคือกระเช้าลอยฟ้าเว้ย นี่ หยิบครับ หยิบไว้เลย ทิ้งปะเนี่ย กูทิ้งปะเนี่ย หยิบจริงนะ เอ้ย ข้างในนั้นมันก็มีคันโยกนี่ คันโยกนั่น ผมจำได้ว่าแม่งต้องเอาไปใช้หรือเปล่า มันเหมือนจะหยิบได้นะ คันโยกแบบเนี้ย ดูดิ ถ้ามันมีปุ่มให้กด กูว่าแล้ว หยิบได้ด้วย หลังจากนั้นเราต้องไปที่ไหน ไอ้บ้านนั้นมันอยู่ที่ไหนก่อน ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ตัวมันใหญ่ก็จริงนะ แต่แถวนี้ไม่น่าจะมีนู่นไง มันอยู่ที่นู่นแล้วครับ มันอยู่ในที่ที่เราจะไป ผมต้องวิ่งอ้อมอเวจีศรีธัญญาไปทางนี้อีกแล้วสินะ ไม่ได้ดิ ได้มั้ง หรือว่าผมสามารถวิ่งปีนนี้ไปได้ปะ ไม่กอด วิ่งฝ่าดง พงไพร ผมเก็บน้ำมันไปแล้วนะ ใช่แหละ ก่อนหน้านั้นผมจำได้ มาวะนู่นไงอ่อมอยู่ วิ่งครับ ข้างหน้านั่นมันจะมี ที่ที่เราจากมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไปดูกันดีกว่า เอ๊ะ มันใช่ที่เราจะไปหรือเปล่านะ เราไปดูกัน มันน่ากลัวเรื่องเลยนะ ตรงที่ผม อาศัยจังหวะนี้แหละในการวิ่ง แต่ดีมากเลยนะ เกมนี้มันดูแบบไม่ได้ยากนะ ง่ายนะเนี่ย ผมได้น้ำมันมาไม่ต้องใส่นี้ปะเนี่ย เครื่องปั่นไฟ เครื่องสูบน้ำนี่หว่า เอามา DIY ปะเนี่ย เอ้าอะไรวะ โอเค สตาร์ทติดง่ายจังเลยอะ่ะ เอ๊ะแล้วต้องทำไงต่อวะ ตัวนี้ปะเนี่ย สับคัดเอาดิ สับได้ยัง ฮะ เอา สับคัดเอายังไม่ได้นะ หรือว่าเราต้อง เปลี่ยนทีวี เฮ้ย เนี่ยไม่นี่หว่า เอ้า แต่พอดีผมมีเปลี่ยนนะ โอ้ my god ไฟช็อตเลยอะ่ะ เปลี่ยนแล้วสิ พอดีได้ของใหม่มาพอดีเลย รอนิดหน่อยแล้วกัน ทีวีมันอาจจะใช้ได้นะ ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ ทำไมมันนานจังเลยวะเมื่อไหร่จะติดอ่ะ ฮะ ติดได้แล้ว โอเค โอเค ที่นั่นมันไฟมันติดแล้วนี่ แล้วไงต่อ ตรงนั้นเปิดได้แล้วใช่ แสดงว่าผมต้องวิ่งไปตรงนั้นปะเนี่ย ตรงที่มีเจ้าตัวคันโยกนั่น เฮ้ย เราออกจากที่นี่ได้แล้วดิ ใช่ปะ ลองดู ภาพเข้าให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ